โอ้ย มีดข่อย มาเก็บนำกันจ้ะ โอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง อ่อนเลย เป็นฝูงเลย โอ้ย
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ดคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาหลายคนอยู่จ้ะ เพิ่นก็แยกย้ายกันออกหาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็มาลุ้นมาชมกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า ว่าสิได้หลายบ่ ไป ไปกันเลยค่ะ กล้องก็บ่ชัด
กำลังเป็น กำลังงามเนาะพี่น้อง เอ้ย นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง สั้นๆ เลย มือข้างหนึ่งก็ถอดถุงมือออก เพราะว่าจับโทรศัพท์บ่ได้ นี่จ้ะ งามๆ เลย กำลังแสบ เป็นแถวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ กำลังออกงามๆ เลย พู้นล่ะ เรียงยาวกันไปพู้นล่ะ เออ
นั่นอยู่นั่น
โอ้ย ออกเป็นจุ่มเลยเด้อนี่เนาะ เห็นเป็นจุ่ม ออกเป็นจุ่มเลยเนี่ย กำลังออก กำลังงามเลยนี่ ก็ยังว่ามันต้องมีหม่องเฮาบ่เห็นแหละ พู้น ข้างในอีกเด้อพี่น้อง นี่จ้า งามๆ เลย ไปเอาทางพู้นเนาะจ้ะเนาะ ข้างนอก ข้างในอีกพู้น งามคัก งามแน่ งามคัก งามแน่ งามแฮงจ้ะ เห็นบ่พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวกันเด้อ แป๊บหนึ่งจ้ะ โอ้ย มีดข่อย มาเก็บนำกันจ้ะ โอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง อ่อนเลย เป็นฝูงเลย โอ้ย ว่า นี่จ้ะ เอ้ย พี่น้อง อ่อนๆ เลยเด้อจ้ะนี่ นี่ งามๆ เลยจ้ะ ลมก็แฮงๆ ลมหนาวหรือลมหยังบ่ โอ้ย หักคอ อิหยังเนาะกิน ไปอีกหม่องหนึ่งเนาะจ้ะ ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ เป็นแถวเลย โอ้ย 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 กล้องข่อยก็ล้มปิ้งแงง
แล้วกลุ่มเดียวนี่บ่
โอ้ย ต้นใหญ่ๆ อวบๆ เลยนี่ โตหมู่บ้านแล้วนี่ นี่จ้ะ งามๆ เลย นี่จ้า งามๆ เลยนะ ไปหาต่อนะจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า น่าฮักแฮงจ้ะ ให้ จ้า งามๆ เลย ตัดขาก่อนเนาะ บ่ได้ตั้งกล้อง บ่แม่นแหม มันออกทั่วเลย เห็ดขมออกทั่วป่าเลย มันออกกระจายทั่วป่าเลย เห็ดขม เห็ดขมใหม่ เห็ด ขาวจ้า ดอกหนึ่ง โอ้ย ยุงกัดข่อย งามๆ เลยจ้ะ นี่จ้า งามๆ เลย เดี๋ยวนำกันจ้ะ นี่เห็ดเผิ้งงามๆ เลยจ้ะ สีงามๆ เลยจ้ะเนาะ สามดอกพี่น้อง นี่จ้ะ ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ หาต่อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า งามๆ เลยนี่ สวยๆ เลยจ้ะ จ้า เห็ดขาวดินนะ เห็ดนาขาว งามๆ จ้ะ นาขาวอีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย พี่น้อง งามๆ เลยจ้ะ นี่ ดังกรึบแข็งๆ ไป ไปทางพุ่นแล้วจ้ะ อู้ เห็นอีกแล้ว เห็ดเผิ้งขมเห็นอีกแล้วจ้า ใหญ่ๆ เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง จ้า งามๆ เลย เดี๋ยวเก็บมาโลด เก็บเลยแม่ ดอกเดียวนะ นี่จ้ะ นี่จ้า งามๆ เลยเนาะ จ้ะ มันก็อันนี้ โอ้ย นี่ นี่งามจ้ะ มันเป็นกระจายทั่วป่าเลยเด้ เห็ดขมมันออกแบบใดลูก มันออกบ่เป็นกลุ่ม กลุ่ม กลุ่ม แต่ว่าเป็นกลุ่มแบบกระจายทั่ว อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดหน้าขาว งามๆ เลย ดอกหนึ่งจ้า เห็ดเผิ้งขม นี่ เข้ามา มานแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ เห็นอีกแล้วจ้า พี่น้อง เบิ่งเป็นกลุ่มเลย นี่ งามๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย งามแฮงพี่น้องเอ้ย เอ้ย นี่ อวบแฮงขา ขายังอวบเลยจ้ะ นี่ มันออก เป็นกลุ่มของเขา นี่จ้ะ อุ้ย งามๆ เลย เออ เอ้ย นี่เด้ อยู่ข้างๆ ก็มีข้างกระตา ปูนจ้ะ
นี่ดอกหนึ่ง
เอาขาออกนำ มันจังเป็นบ่เป็นดินะ
ตัดขาใส่กระตาไว้บ่ครับ
นี่เด้ ผมไปเอามาแล้วนะ อันนี้ดอกหนึ่ง งามๆ เลย ตัดจุบกลางเลย นี่ เดี๋ยวมาเก็บนำกันจ้ะพี่น้อง โอ้ย เออ สามแฝด นี่ อุ้ย งามแฮง งามเลย พูนจุ่มหนึ่ง สองจุ่ม จุ่มจ้ะ นี่ งามเลย พี่น้องมาพ้อเห็ดนี่จ้ะ นี่ เผิ้งอีหยังน้อนี่ นี่จ้ะ สองดอกงามๆ เลยจ้ะ ฮะ แล้วเห็นเห็ดเผิ้งอันนี้ เผิ้ง โอ้ย หอย อู้ย หอยทากเขากิน ขอเด้อ ขอเด้อจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่ งามๆ เลยจ้ะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า อยู่ไกลๆ กัน ได้บ่น้อนี่ พี่น้องจ้า บ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยไป เห็นอีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้ง โอ้ย บาง เออ จ้า งามเลย เอ้ย นี่จ้ะ ท้องยังงามเลยเนาะ นี่ โอ้ ยุงกะกัด เห็ดขม มีแต่เห็ดขมนะจ๊ะ เมี้ยนก่อน ไปต่อจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดขม งามเนาะจ้ะเนาะ อ่อนๆ เลย นี่ หน้าขาวจ้า งามเลย นี่จ้ะ สามดอกนี่จ้ะ โอ้ย หนาม ดอกหนึ่งจ้า งามๆ เลย งามๆ งามๆ โอ้ย เห็ดหลายสี เห็ดเผิ้ง พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่งามๆ เลยจ้ะ
เดี๋ยวแม่หาดีๆ นะ
พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ย ยุงหลาย จ้า เห็ดเผิ้งเหลืองจ้า นี่ สวยๆ งามๆ เลยจ้ะ ขาวดอกหนึ่งจ้า อุ้ย จ้า กำลังออกเป็นจี้ๆ เลยพี่น้อง นี่จ้ะ งามแฮง ปู๊นข้างหน้าก็มีเลยจ้ะ นี่จ้า สามดอก เห็ดหน้าขาวก็มาอยู่นำเนาะพี่น้อง เบิ่งนี่ <laughs> อุ้ย นี่จ้ะ เอ้ย จ้า นี่ นี่ งามๆ เลยจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้า อยู่บริเวณเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย โอ้ย งามเลยจ้ะ น่ะ นี่จ้ะ กำลังออกเนาะจ้ะเนาะ อู้ ไปทางพุ้นเนาะจ้ะ จุ่มๆ กำลังออกใหม่ๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ออกใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ นี่นำจ้ะ ออกใหม่เห็ดผึ้ง นี่จ้ะ โอ้ นี่เด้ เกือบเหยียบพี่น้อง โอ้ย เกือบสิบ่เห็นแล้ว อยู่ใกล้ๆ กันเอง บ่ได้เปิดใบตอง มันดำเนาะจ้ะเนาะ แนมยาก นี่จ้ะ ไม่ เขาว่ามันอยู่ใต้ใบตองนี่ อยากหลายดอก แต่เฮาบ่เห็น
หวาน
นี่จ้ะ เอาเลยเนาะ หน่อยๆ นี่นะ
เอาเลยจ้า คันได้พอ
มันสิบ่เห็นมา บ่พ้อมันนะ
โอ้ เห็นดอกใหญ่เลย เห็น
งามๆ ตัวใหม่ นี่จ้า
ไหวก็มี โอ้ นี่ดอกนี้ โอ้ ตัวนี้
จ้า พี่น้อง งามแฮง เห็ดนี่แหละแม่ เห็ดดำนี่แหละ ออกทั่วเลย ออกเป็นแถวเลยอ่ะ
มันได้ออกเป็นป่าเลย
นี่จ้ะ งามๆ เลย เพิ่นไปเอาดอกพุ้นเนาะจ้ะเนาะ เห็ดหน้าขาวเนาะจ้ะ อยู่ไกลๆ กัน นี่จ้ะ โอ้ย กระตาของ
นี่ดอกนึงไว้ถึง
มา
ของปลาอยู่ที่กอง
จ้า โอ้ย งามๆ เลย นี่ ทองขาวๆ จ้า เห็นอีกแล้วพี่น้อง อยู่ไกลๆ กันนะจ๊ะ มันเป็นฝูงเขาเลยนะจ๊ะเนาะ แต่มันดำแนมยากพี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง สิเต็มตาแล้ว ไปจ้ะ หาต่อเนาะค่ะเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ย หมดลง อีกดอกหนึ่งจ้า นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย งามๆ เลยจ้ะ นี่ค่ะ ไปทางไหน หน้าขาวดอกหนึ่งจ้า งามๆ พู้นอีกดอกหนึ่งจ้ะ สองดอก นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ขาเกะเกะ โอ้ย ตาก็ออกมาแล้ว นี่จ้ะ โอ้ย ดอกนี้ งับ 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 นี่จ้า โอ้ ใบใหม่บ้าง นี่ นี่บนนี้บนเดียวเองเด้นี่แม่เนาะ เวิ้งเดียวเองบ่นั่น เห็ดดำน่ะ พี่น้อง เหลืองเออเห่อเลยจ้ะ ไป เห็นอีกแล้วจ้า แงะ แล้วก็ขยายผัก โอ้โห งามๆ เลย ว่ายเหรอ งามๆ เลยจ้ะ โอ้ย บ่ หลายคักพี่น้อง เห็ดเผิ้งก็กำลังออกใหม่เรื่อยๆ เนาะจ้ะ พอสิได้หา ได้กินไปหน้าอยู่ ตัวออกใหม่ตัววายก็มี พี่น้องเห็นอีกแล้วจ้า นั่น
เออ ดอกใหญ่เลย ใหญ่จื้นคืนเลย
นี่มันใหญ่เลยจ้ะ งามๆ เลย โอ้ย ใหญ่ขนาด หน้าขาวจ้า สองดอก อู้ ดอกหนึ่งใบไม้ปิดอยู่นะจ๊ะนะ อู้ ใบไม้ปิดอยู่นะจ๊ะ เอาดอกนี้ก่อนเนาะ โอ้ย ยุง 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 จ้า เออ เห็ดเผิ้งอยู่ข้างหลัง อ้าว อีกดอกหนึ่งจ้า ใบไม้ปักถมเลย เอาอีกดอกหนึ่งเนาะ อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย มันถมไหวเลย นี่จ้ะ กลุ่มนี้มองนี่เลย สี่ห้าดอก เนี่ยมันเกาะหนาม เอ้ย หนามเกาะมือ จ้า อันนี้จ้ะ อุ้ย เป็นแถวไปเลย นี่จ้า โอ้ งามๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย จ้ะ เดี๋ยว โอ้ย ดูด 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 ดูดเลยพี่น้อง นี่จ้า งามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย แดงดอกหนึ่งเนี่ย อึ๊บ แดงหน่อยเนาะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า นี่งามเลยพี่น้อง จ้า โอ้ย เสียงเกือบบูดดังแอดแอดแอด เต็มตาละพี่น้อง น้อยๆ นะ จ้า ผึ้งขมเนาะจ้ะ พ้ออีกฝูงหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งขม นี่ หัวหลบหัวหลบ โอ้ ตัวน้อยมา นี่ เห็ดออกหลาย แต่ว่าเฮาบ่เห็น นี่จ้ะ เต็มแล้ว ตาข่อย
สรุปผลงานจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ได้เต็มตาอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดก็หายากแล้วจ้ะ สารพัดผึ้ง เห็ดผึ้งรวมเด้อจ้าเด้อ ฝากนะคะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์